ก้อยรัชวินตูนบอดี้สแลมจัดปาร์ตี้เฉลยเพศลูกคนที่สองเฮลั่นสมใจคุณพ่อพี่ทะเลจะได้น้องสาว หลังจากที่ได้ออกมาประกาศข่าวดีว่าทายาทคนที่สองแล้วสำหรับครอบครัวของตูนอาทิวราคงมาลัยหรือตูนบอดี้สแลมและภรรยาก้อยรัชวินล่าสุดได้ฤกษ์ดีแม่ก้อยพ่อตูนพร้อมกับน้องทะเล ลูกชายสุดที่รักได้จัดงานปาร์ตี้เฉลยเพศลูกสองด้วยการยิงพุนกระดาษโดยถ้ายิงออกมาเป็นสีชมพูหมายถึงเด็กผู้หญิง ซึ่งเป็นการเฉลยว่าได้ลูกสาวนั่นเอง โดยก้อยรัชวินได้เขียนแคปชั่นว่า It's baby girl เป็นโมเมนต์ตอนเฉลยเพศที่ขำมาก คือคุณตา พ่อก้อย มือลั่นก่อนที่จะให้สัญญายิง paper shoot หน้าก้อยก็เลยออกมาเหวออย่างที่เห็น และหลังจากนั้นคุณปู่คุณย่าก็ตามมาแบบไม่ได้นัดหมาย และไม่มีใครยิงพร้อมกันเลยสักคน แต่สรุปว่าน้องของทะเลเป็นผู้หญิงค่าดีใจที่สุดในโลกเลยงื้อ ใครทายถูกบ้างยกมือขึ้นท่ามกลางเพื่อนๆในวงการบันเทิงและแฟนๆเข้ามาร่วมแสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก